สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> วันนี้นะครับ FC ขึ้นมาไล่เมื่อสวนเหมือนเดิมเนาะนี่ โอ้ยแดดร้อนนะครับ FC วันนี้ก็ดีครับ ยังมีลมช่วยเนาะเพราะว่าอยู่บนเขาลมมันจะเย็นนะครับ FC ช่วงนี้ก็ ไม่แดดร้อนแล้วเท่าไหร่นะครับพี่ซีลมมันพัดตลอดเนาะช่วงเที่ยงนะครับพี่ซี มันจะร้อน เพราะว่าแดดร้อนแล้วก็ลมพัดมานี่เอาความร้อนมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่วง4 โมง 5 โมงนี่ก็จะ อากาศก็จะเย็นเนาะบนภูเขานะครับพี่ซีนี่ วันนี้ก็ช่างพงก็ขึ้นมา ติด แผงโซลาร์เซลล์เนาะนี่ครับ ติดเรียบร้อย ตรงหลอดไฟเนาะตรงที่ นี่ครับก็ นี่แผงโซลาร์เซลล์เนาะหรือว่าแผงพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ก็ติดเอาไม้นะครับไปทีทำเป็นเสาเนาะ ก็ ทำช่วงเที่ยงเนาะช่วยกันติด ช่วยกันเนาะผมก็เป็นคนขุดเอาไม้มา ติดตั้งนี่เรียบร้อยเนาะ วันนี้ก็ ช่วง บ่ายสามกว่าๆช่างพงก็ขึ้นมาเก็บยางเนาะเก็บเสร็จเรียบร้อยก็ ยัดใส่กระสอบลงไปแล้วนะครับพี่ซี ได้ห้ากระสอบเนาะ โอ้ยสุดยอดแล้วล่ะครับพี่ซีช่วงนี้มันไม่มี น้ำเนาะก็ยังได้ห้ากระสอบก็ยังดีเนาะ ถ้าฝนมาเอาปุ๋ยมาใส่ ก็ จะได้เพิ่มอีกนะครับพี่ซี นี่แหละครับ ปลูกยางพาราเนาะ นี่มันสำปะหลังก็ เหี่ยวลงนะครับพี่ซี ตายไปด้วยก็มีเนาะมันสำปะหลังเนี่ย ทีแรกขึ้นมาเห็นโอ้โหสุดยอดเลย ความสวยเนาะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกวันไหนนะครับพี่ซี ก็ นี่แหละ ลุ้นลุ้นอยู่ทุกวันนะครับพี่ซีว่าจะตกเนาะความร้อนมา มีแต่ความร้อนเนาะ ฝนไม่มีนะครับพี่ซีเย็น อยู่บนภูเขานี่ครับ เย็น พักผ่อนสบายนะครับ โน่นนะครับพี่ซีเป็นที่ไร่ที่สวนเนาะของเขานะครับพี่ซีอยู่ฝั่งโน้นก็ ภูตักมองเนาะ ก็ขึ้นมา ดูแลสวนยางเนาะ สวนมันสำปะหลัง แผงโซลาร์เซลล์นี้ก็ทดลองใช้แล้วนะครับพี่ซี สว่างมากนะครับ ไปซื้อเมื่อวานนี้เนาะ เข้าเมืองสกลเนาะ ไปซื้อเมื่อวานนี้พาน้องไอเดีย น้องมาต่อยไป ซื้อชุดนักศึกษาเนาะ ก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาด้วย มาติดไว้เนาะ สงสัย แม่มาต่อยกลัวผีนะครับพี่ซี ได้ยินเสียงตบมือสามครั้ง เคาะขวดใส่ โอ้ย ผมว่ามันไม่มีแล้วครับพี่ซี ไม่ได้ลบหลู่เนาะ ท่านก็ อย่างว่าแล้วนะครับพี่ซี ต้องมีเจ้าที่เจ้าฐานเนาะ ท่านถาม ไปไหน ไปไหนครับพี่ซี ก็แม่มาต่อยก็ไม่ตอบเนาะ ถามเฉยๆเนาะ มากรีดยางก็ไม่บอก นี่ครับ นี่มีที่พักเนาะ เถียงเนี่ยครับพี่ซี กระต๊อบ นู่น มีเปลนอนเนาะ มีหมอน โอ้ มีผ้าห่มด้วย แม่มาต่อยเอาขึ้นมาไว้เนาะ ช่วง ถ้าไม่ได้กลับก็ช่วงฤดูฝนเนาะ ฤดูฝน ฝนมาหนักๆ ก็จะได้นอนอยู่ที่นี่เนาะ นอนรอหยอดน้ำกรดยางพารา เอานะครับ ก็บรรยากาศช่วงค่ำเนาะ ครับ เห็นไหม โอ้ ต้นยังลมพัดอยู่ครับพี่ซี ลมพัดเย็นๆอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็จะทำงานก็ค่ำแล้วนะครับพี่ซี ใกล้จะค่ำแล้วเนี่ย 4 โมง 5 โมงแล้วนี่ นู่น โอ้ย มองไปยังไม่เห็นนะครับพี่ซี บ้านมองไปมันไกลเนาะ บ้านแม่มาต่อย บ้านผม ถ้าต้นไม้ออกหมดเนาะ สมมุตินะครับพี่ซี ต้นไม้แถวนี้ออกหมดนี่ มองเห็นหมดเลยนะครับ บ้านนี่ หมู่บ้านกกตูม หมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์เนาะ ภูเขาก็ นี่ครับ มองลงไปด้านล่างก็จะ เสาโทรศัพท์ก็อยู่ใกล้ๆนะครับพี่ซี มองลงไป แต่เดินลงไปแล้วไกลเนาะ โอ้ย อยากให้เห็ดละโงกออกจังเลยนะครับพี่ซี ฝนก็ไม่ตกเนาะ ถ้าฝนตกนี่มันออกเนาะ มาขึ้นเขาก็ขึ้นเขาภูตักมองก็ไม่ได้ขึ้นหลายวันแล้วเนาะ เพราะว่ามันร้อน อากาศมันร้อนเนาะ ถ้าจะขึ้นไปหาล่าหนูก็สงสารน้องหมาเนาะ มันร้อนนะครับพี่ซี น้องหมาก็อยากไปอยู่ครับพี่ซี แต่ไม่พาไปเนาะ เพราะว่ามันร้อน คนก็จะตาย น้องหมาก็จะตายเนาะ ถ้ามันร้อนจริงๆนะครับพี่ซี สงสารมัน น้องหมาผมนะ นี่ แผงโซลาร์เซลล์สงสัยเย็นนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็จะได้ใช้เนาะ ไฟสายไฟ ประมาณสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะเขาก็ แม่มาต่อยกับช่างพงก็จะขึ้นมากรีดยางพารา โน่นแหละครับพี่ซี3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เพราะว่า ขึ้นมาแต่หัวค่ำก็ กรีดยางยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับพี่ซีเพราะว่ามันแดดร้อนแล้วเนาะ ถ้าออกก็แห้งเร็ว มองไปด้านล่างนู่น เห็นทางน้ำประปาเนาะ มาจากเขานะครับพี่ซี ดื่มน้ำก็อยู่แถวนี้ก็ใช้น้ำภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับพี่ซี น้ำดื่ม น้ำใช้เนี่ย น้ำอาบนี่เอาจากอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับพี่ซีเนาะ น้ำดื่มน้ำอะไรก็เอาจากภูหลวงเนาะกับบรรยากาศ ช่วงค่ำเนาะโอ้ ถ่ายคลิปจบเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วเนาะค่ำแล้วนะครับพี่ซี นี่ครับ ต้นยางพารา ที่ ยายปลูกไว้เนาะให้ ไว้กรีดนะครับพี่ซี โอ้เสียงอะไร โอ้ถุงพลาสติกเนาะเสียงดังมากนะครับพี่ซีลมพัดดังขวักๆเลย คิดว่าเป็นผี ก็ อ้าว ลุ้นแต่ฝนนะครับพี่ซีทุกวันนี้ ภาวนาให้ฝนตกนะครับพี่ซี ตกมาก็ มันสำปะหลังก็จะได้มีแรงเนาะจะได้ใหญ่เติบโตเนาะจะได้มีน้ำกินเนาะมันสำปะหลังไม่ว่าแต่มันสำปะหลังนะครับพี่ซี ต้นยางพาราก็โอ้โห เหี่ยวเฉาเนาะ เพราะว่ามันขาดน้ำตั้งนานนะครับพี่ซี ไม่ได้น้ำมันกิน ฝนตกมาก็มัน ไม่พอเนาะ ตกมาก็ มันสำปะหลังก็ยัง เหี่ยวอยู่นะครับพี่ซี แบบบ้านผมว่าตกลงมาก็ แดดใส่ลวกทีนี้ เหี่ยว เหมือนผักนึ่งเนาะ เอา คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ